การเจริญสมาธิภาวนา เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ เป็นทางมาของสติและปัญญา ที่จะทำให้เรานั้นมีความเฉลียวฉลาด ตลอดจนปฏิภาณไหวพริบแกล้วกล้า สามารถศึกษาเล่าเรียน และประกอบกิจการงานต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว บังเกิดผลสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ว่าเราเจริญภาวนาจนกระทั่ง ใจหยุดนิ่ง อย่างลงสู่ศูนย์กลางกาย อันเป็นต้นแหล่งแห่งความสะอาดบริสุทธิ์ ใจของเราก็จะเบิกบานผ่องใส เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข และความสำเร็จทั้งมวล และยังช่วยให้เราสามารถ รอดพ้นจากภัยทั้งหลาย ทั้งภายในอบายภูมิ ตลอดจนภายในสังสารวัฏ สิ่งเหล่านี้เป็นอานิสงส์การเจริญสมาธิภาวนา ที่เราจะได้รับไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่อายตนะนิพพานกันทีเดียวนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในพุทธวรรควรรณา คุตกนิกายธรรมบทว่า บุคคลให้ทานในเขตใดแล้วมีผลมาก พึงเลือกให้ทานในเขตนั้นเถิด เพราะการเลือกให้ พระสุคตะทรงสรรเสริญ ทานที่บุคคลให้แล้ว ในทักขิไณยบุคคลทั้งหลาย ย่อมมีผลมาก เหมือนบุคคล หว่านพืชลงในนาดีฉะนั้น ทานหมายถึงการให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน เป็นเรื่องดีงาม เพราะการให้ เป็นคุณธรรมที่เกื้อกูล ระหว่างชีวิตต่อชีวิต เป็นพื้นฐานความดีของมนุษยชาติ เป็นการสร้างความดีที่ง่ายที่สุด แต่กลับส่งผลดีให้แก่ชีวิตเราอย่างมากมาย พระพุทธองค์ ทรงสรรเสริญการเลือกให้ คือ ก่อนจะให้ควรเลือกของที่จะให้ว่า สมควรหรือไม่ โดยเลือกให้แต่ของที่ดี ของที่ประณีต ของนั้นต้องได้มาด้วยความสุจริต แต่ของดียิ่งกว่าที่ตนใช้ เวลาบุญส่งผลก็จะได้ของที่ประณีต ของที่ดีเลิศ แต่อย่างน้อยก็ควรให้ของ ในระดับเดียวกันกับที่ตนใช้อยู่ และต้องดูด้วยว่าจะให้กับใคร ทานนั้นจึงจะมีผลมาก ถ้าให้กับทักขิไณยบุคคล ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ผลบุญก็จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล เหมือนชาวนาผู้ฉลาดในการทำนา ต้องคัดพันธุ์ข้าวที่ดี หว่านข้าวลงในนาดี มีน้ำดี มีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ เมื่อทำอย่างนี้ เขาจึงจะได้รับผลผลิต ที่คุ้มค่าแก่ความเหนื่อยยาก ดังเรื่องของเทพบุตร ผู้ที่ฉลาดในการเลือกให้ทาน ในสมัยหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จโปรดพระพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ขณะประทับณบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ทรงมีพระรัศมีแผ่กว้างครอบคลุมหมู่เทวดาทั้งหลาย เทพบุตรพุทธมารดา ก็เสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดุสิต ประทับในที่เบื้องขวาของพระพุทธองค์ อังกุระเทวบุตรนั่งอยู่ในที่เบื้องซ้าย แต่เมื่อเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ ทยอยกันมาเฝ้าพระพุทธองค์ อังกุระเทวบุตรก็ต้องถอยห่างออกไปเรื่อยๆถอยไปจนถึงท้ายสุดในที่ประชุมนั้น ไกลถึง12 โยชน์ ขณะที่เทพบุตรอีกองค์หนึ่งชื่ออินทกะเทวบุตร มานั่งเช่นไรในตอนแรก ก็ยังคงนั่ง อยู่ในที่เดิมเช่นนั้น พระองค์ทอดพระเนตรเทพบุตรทั้งสองแล้ว มีพระประสงค์จะประกาศความแตกต่างกัน ระหว่างทานที่บุคคลถวาย แด่ทักขิไณยบุคคล ในศาสนาของพระองค์ กับทานที่บุคคลให้แล้วแก่โลกียมหาชน จึงตรัสถามอังกุระเทพบุตรว่า ดูก่อนอังกุระ ท่านให้ทานมาเป็นเวลานานถึง 10,000 ปี ก่อเตาหุงข้าว ยาวเป็นแถวถึง12 โยชน์ทุกวัน แต่เมื่อมาสู่สมาคมของเรา ท่านกลับต้องนั่งห่างออกไปถึง12 โยชน์ ไกลกว่าเทพบุตรทั้งปวงนั่นเป็นเพราะเหตุใด อังกุระเทพบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ได้บริจาคทานมากมายในสมัยที่เป็นมนุษย์ แต่เป็นทานที่ให้แก่มหาชนทั่วไป คือ ให้ทานในเวลาที่ปราศจากทักขิไณยบุคคล ส่วนอินทกะเทพบุตรนี้ แม้ถวายทานเพียงข้าวทัพพีเดียว แต่เพราะได้ทำถูกทักขิไณยบุคคล จึงรุ่งเรืองกว่าข้าพระองค์ เหมือนดวงจันทร์ รุ่งเรืองกว่าหมู่ดาวฉะนั้น พระศาสดาจึงตรัสถามอินทกะเทวบุตร ผู้นั่งอยู่กับที่ ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนเลย อินทกะเทพบุตร จึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์ได้ถวายทานแด่ทักขิไณยบุคคล ดุจบุคคลหว่านพืชแม้น้อยลงในเนื้อนาดี ผลย่อม งอกงามไพบูลย์ และผู้จะประกาศความสำคัญของทักขิไณยบุคคล จึงกราบทูลต่อไปว่า พืชแม้มาก ที่บุคคลหว่านลงในนาดอน ผลย่อมไม่ไพบูลย์ ชาวนาเองก็ไม่ปลื้มใจฉันใด ทานแม้มีมาก ที่บุคคลให้แล้วในผู้ทุศีล ผลย่อมไม่ไพบูลย์ ทายกก็ไม่ปลื้มใจฉันนั้น ส่วนพืชแม้น้อย ที่บุคคลหว่านแล้วในนาดี ย่อมมีผลไพบูลย์ ชาวนาก็ปราบปลื้มยินดีฉันใด ทานเล็กน้อยที่บุคคลทำในบุญญาเขต ในท่านผู้มีศีล มีคุณธรรมที่มั่นคง ย่อมอำนวยผลไพบูลย์ ยังบุคคลผู้ให้นั้น ให้ชื่นชมยินดีฉะนั้น ทำไมอินทกะเทพบุตรจึงพูดอย่างนี้ เพราะอินทกะเทพบุตรนั้น เมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ ได้ถวายข้าวเพียงทัพพีเดียว แด่พระอนุรุทธเถระ ผู้เป็นอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญนี้ย่อมมีผลมากกว่าทาน ที่อังกุระเทพบุตรเคยทำแล้วในอดีตชาติ คือ ได้ก่อเตาไฟหุงข้าว เป็นแถวยาวถึง12 โยชน์ เพื่อบริจาคในทุกๆวันแก่คนธรรมดาทั่วไป ถึง 10,000 ปี เมื่ออินทกะเทพบุตร กราบทูลแล้ว พระบรมศาสดาจึงตรัสกับอังกุระเทพบุตรว่า ธรรมดาการให้ทาน ควรพิจารณาก่อนแล้วจึงให้ ทานนั้นย่อมมีผลมาก เหมือนการหว่านพืชลงในนาดี แต่เธอหาได้ทำเช่นนั้นไม่ เหตุนั้น ทานของเธอจึงมีผลไม่มาก ส่วนทานที่บุคคลให้แล้วในเขตใดมีผลมาก ควรพิจารณาแล้วให้ในเขตนั้นเถิด เพราะการพิจารณาก่อนแล้วจึงให้ เราตถาคตย่อมสรรเสริญ ทานที่ให้แล้วในทักขิไณยบุคคลย่อมมีผลมาก เหมือนพืชที่บุคคลหว่านลงในนาดีฉะนั้น จากเรื่องนี้ แสดงให้เห็นว่า ทานจะให้ผลอันไพบูลย์ได้ ก็ต่อเมื่อถวายแด่ผู้รับที่บริสุทธิ์ เป็นทักขิไณยบุคคล ผู้รับจึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ทานนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด และทำให้เกิดกำลังใจ แก่ผู้ให้ ดังนั้น เราควรทำทานให้บริสุทธิ์ ครบองค์ประกอบของการให้ทั้งสามอย่าง คือ วัตถุบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ ทั้งก่อนให้ กำลังให้ และหลังจากให้แล้ว และบุคคลบริสุทธิ์ ทั้งผู้รับและผู้ให้ ย่อมได้ผลบุญมาก พอเราถวายทานขาดจากใจเท่านั้น ศูนย์กลางกายของเราก็จะมีอายตนะของบุญบังเกิดขึ้น เป็นดวงใสบริสุทธิ์ ปุญญาภิสันธา ท่อทานแห่งบุญ ก็หลั่งไหลมาจากอายตนะนิพพาน มาจรด อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรา ตามความบริสุทธิ์ของใจที่หยุดนิ่ง ตามกำลังของความปิติความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ถ้าเลื่อมใสมากก็สว่างมาก เลื่อมใสน้อย บุญก็ลดหย่อนไปตามส่วน แล้วกระแสบุญที่ใสสว่างบริสุทธิ์นี้นะ ก็จะเป็นต้นเหตุแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต เช่น ทำให้เราได้มีรูปสมบัติที่งดงามแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ มีอายุขัยยืนยาว แต่หากบารมีเต็มเปี่ยม ก็งามไม่มีที่ติ ในลักษณะมหาบุรุษ ถ้าบารมีลดหย่อนลงมา รูปสมบัติของเราก็ลดหย่อนลงมาตามลำดับ อีกทั้งบุญนั้น ก็ยังทำให้เกิดทรัพย์สมบัติ ทั้งที่มีวิญญาณครอง และไม่มีวิญญาณครอง เกิดขึ้นมาจากบุญบันดาล กระแสแห่งบุญนี้ จะไปดึงดูดโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เข้ามาหาตัวเรา เอาไว้สำหรับหล่อเลี้ยงสังขาร พวกพ้องบริวาร และก็เพื่อการสร้างบารมี นอกจากนี้นะ บุญยังก่อให้เกิดคุณสมบัติ คือความรู้ ความเฉลียวฉลาด ไหวพริบ ปฏิภาณคล่องแคล่ว คุณสมบัติต่างๆก็จะบังเกิดขึ้น ไปใช้ในการปกครองตน ปกครองคน ปกครองงาน แล้วก็สร้างบารมี รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ เกิดขึ้นมาเพราะกระแสทานแห่งบุญนี้ ดลบันดาลให้เกิดขึ้น ดึงดูดให้เกิดขึ้น ความสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ก็เกิดขึ้นมาด้วยกระแสแห่งบุญนี้แหละ เพราะฉะนั้น บุญจึงเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว จะต้องสร้างกันให้มากๆยิ่งมีมากเท่าไหร่ ความสุขความสำเร็จก็จะยิ่งเกิดขึ้นมาก และมันรักษาใจของเราเนี่ย ให้อยู่ในแหล่งของบุญ คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้อยู่ที่ตรงนี้ ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์